อ่าละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบขัดลอกพรสวรรค์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับผมอ่าละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับณประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าภายในห้องโถงหลักของพระราชวังสวรรค์แห่งว่างเปล่าเย่เทียนบุรุษที่แท้จริงเสยเย่บุรุษที่แท้จริงวู่เหมิงบุรุษที่แท้จริงชิงเย่และนอกจากนี้ยังมีบุรุษที่แท้จริงอีกเป็นจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้แต่ก็ยังคงมีบุรุษที่แท้จริงอีกเป็นจำนวนมากที่ยังไม่เดินทางมาถึงในเวลานี้พวกเขาต่างก็เปิดค่ายกลขนาดใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าได้ถูกรวมกันป้องกันได้ง่ายๆเย่เทียนมองไปรอบๆและประเมินความแข็งแกร่งของบุรุษที่แท้จริงของเวียงสวรรค์แห่งว่างเปล่าอย่างคร่าวๆเขานั้นถือว่าเป็นบุรุษที่แท้จริงระดับผู้แข็งแกร่งที่สุดและมีบุรุษที่แท้จริงระดับสูงอีกสามคนบุรุษที่แท้จริงชั้นยอดประมาณ หนึ่งพัน คนและบุรุษที่แท้จริงระดับทั่วไปหลายแสนคนนี่คือจำนวนของบุรุษที่แท้จริงของเวียงสวรรค์แห่งว่างเปล่านอกจากนี้ยังมีบุรุษที่แท้จริงประมาณอีกหนึ่งแสนคนที่กำลังเดินทางมายังวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าแต่มันจำเป็นจะต้องใช้เวลา สองสาม วันและคาดว่าพวกเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะเข้ามาทันสงครามได้รายงานจำนวนของบุรุษที่แท้จริงของวิหารแห่งความมืดและจำนวนของบุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลภาวการมาซาบุรุษที่แท้จริงซือเย่กล่าวถามในเวลานี้บุรุษที่แท้จริงที่เชี่ยวชาญในการรวบรวมข้อมูลก็ได้ยืนขึ้นและกล่าวออกมาว่าจากการรวบรวมข้อมูลของพวกเราพวกเขามีบุรุษที่แท้จริงประมาณ หนึ่งหมื่น คนภายในนิกายคริสตัลภาวการวมถึงบุรุษที่แท้จริงที่แข็งที่สุดหนึ่งคนบุรุษที่แท้จริงระดับสูงหลายสิบคนและบุรุษที่แท้จริงชั้นยอดเกือบ ห้าพัน คนนอกเหนือจากนั้นต่างก็เป็นบุรุษที่แท้จริงระดับทั่วไปและวิหารแห่งความมืดนั้นพวกเขามีบุรุษที่แท้จริงระดับสูงประมาณสี่คนบุรุษที่แท้จริงชั้นยอดประมาณ หนึ่งพัน คนและบุรุษที่แท้จริงระดับทั่วไปประมาณ สองแสน คนในแง่ของจำนวนของบุรุษที่แท้จริงพวกเรานั้นอาจจะมีข้อได้เปรียบแต่ในแง่ของด้านพลังนั้นวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าของพวกเราไม่มีทางที่จะต่อสู้ได้เลยเมื่อบุรุษที่แท้จริงคนอื่นได้ฟังข้อมูลนี้พวกเขาก็แสดงความสิ้นหวังออกมาทีละคนในการต่อสู้เช่นนี้จำนวนของบุรุษที่แท้จริงไม่ใช่ผลลัพธ์ของการต่อสู้เพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ของบุรุษที่แท้จริงระดับสูงแต่ก่อนหน้านี้บุรุษที่แท้จริงระดับสูงหลายคนของเวสวรรค์แห่งว่างเปล่านั้นได้ให้สมบัติในการรวบรวมพลังงานแห่งเต่าเพื่อโจมตีขอบเขตบุรุษลัทธิเต๋าไปแล้วซึ่งมันส่งผลให้ ในตอนนี้มีบุรุษแท้จริงระดับสูงเพียงแค่สามคนเท่านั้นซึ่งมันจะไม่สามารถเทียบเท่ากับวิหารแห่งความมืดได้เลยคุณจำเป็นจะต้องรู้ว่าเมื่อก่อนหน้านี้วิหารแห่งความมืดนั้นได้ถูกไล่ล่าโดยวิหารสวรรค์แห่งความเปล่ามาก่อนและบุรุษที่แท้จริงระดับสูงหลายคนของพวกเขาก็ได้ถูกสังหารลงไม่เช่นนั้นพวกเขาจะมีบุรุษที่แท้จริงระดับสูงมากกว่าสี่คนในครั้งนี้อย่างแน่นอนและนิกายคริสตัลอวกาศนั้นก็น่ากลัวขึ้นไปอีกพวกเขามีบุรุษที่แท้จริงระดับสูงหลายสิบคนและยังมีบุรุษที่แท้จริงที่แข็งที่สุดหนึ่งคนและพวกเราจะสามารถต่อสู้กับพวกเขาได้อย่างไรมันไม่มีกำลังใดยินดีจะสนับสนุนเราเลยอย่างนั้นเลยบุรุษที่แท้จริงผู้เมงกล่าวถามไม่มีเลยแม้แต่กำลังหลักที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับพวกเราก็ไม่เต็มใจที่จะสนับสนุนพวกเราพวกเขานั้นต่างก็เกรงกลัวนิกายคริสตัลบรรพกาลและพวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้บุรุษที่แท้จริงจำนวนมากต้องตกตาบุรุษที่แท้จริงผู้หนึ่งกล่าวออกมาพวกเจ้ามีข้อเสนออะไรหรือไม่พวกเจ้าสามารถพูดออกมาได้บุรุษที่แท้จริงผู้เหม่งพูดด้วยความสิ้นหวังเล็กน้อยแต่มันก็ไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้ในตอนนี้เพราะเมื่อบุรุษที่แท้จริงระดับสูงหลายสิบคนทำการลงมือโจมตีพวกเขาที่เป็นบุรุษระดับสูงเพียงแค่ไม่กี่คนจะสามารถทำอะไรได้และเมื่อบุรุษที่แท้จริงระดับผู้แข็งที่สุดทำการเคลื่อนไหวและมันก็เป็นที่คาดเดากันว่าบุรุษที่แท้จริงระดับสูงทั้งสามของพวกเขาก็คงจะถูกสังหารในช่วงเวลาสั้นๆดังนั้นบุรุษที่แท้จริงหลายคนจึงได้ส่ายหัวทีละคนพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อีกต่อไปแต่ในเวลานี้เย่เทียนได้พูดขึ้นมาว่าข้านั้นมีวิธีมีวิธีอย่างนั้นเหรอดวงตาของบุรุษที่แท้จริงเสือเย่ลุกเป็นไฟด้วยความคาดหวังและจ้องมองไปที่เย่เทียนเย่เทียนได้กล่าวออกมาอย่างจริงจังว่าผู้ที่แข็งสุดในนิกายคริสตัลบาปการในปัจจุบันก็คือบุรุษที่แท้จริงผู้แข็งที่สุดที่มีชื่อว่าบุรุษที่แท้จริงชวนดินและก็เป็นเรื่องดีที่นิกายคริสตัลบาปการนั้นมีบุรุษที่แท้จริงระดับผู้แข็งสุดเพียงแค่คนเดียวและถ้าหากเขาร่วงหล่นไปก่อนที่สงครามจะเริ่มวิกฤตของพวกเราก็จะถือว่าผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัยเจ้าต้องการที่จะสังหารบุรุษที่แท้จริงชวนดินเดอมันจะเป็นไปได้ยังไงกันบุรุษที่แท้จริงต่างก็ส่ายหัวทีละคนโดยพวกเขาคิดว่าความคิดนี้อาจจะตรงกันข้ามกันมากกว่าบุรุษที่แท้จริงชินเย่ถึงกับขมวดคิ้วแต่พูดออกมาว่าบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิธีเจ้าบอกว่าต้องการที่จะสังหารบุรุษที่แท้จริงชวนดินอย่างนั้นเลยแล้วเราจะสามารถสังหารมันได้อย่างไรและผู้ใดจะเป็นคนสังหารมันข้าเองเย่เทียนกล่าวออกมาว่าข้านั้นเพิ่งจะยกระดับกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสุดและถ้าข้าพยายามอย่างหนัก มันก็มีความหวังที่จะฆ่าบุรุษที่แท้จริงชวนดินได้อะไรนะบุรุษที่แท้จริงแข่งกฎมีวิธีท่านได้เข้าสู่ระดับของบุรุษที่แท้จริงผู้แข็งสุดแล้วอย่างนั้นหรือบุรุษที่แท้จริงหลายคนไม่อยากเชื่อเลยพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าเย่เทียนนั้นเพิ่งจะทะลวงกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงเท่านั้นแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่เขาสามารถกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสุดได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้บุรุษที่แท้จริงแห่งกฎมีวิธีหากท่านเพิ่งจะทะลวงเข้าสู่ระดับบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสุดท่านก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงข้าขอแนะนำให้ท่านละทิ้งประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าไปก่อนและถอนตัวออกจากโลกโบราณแห่งนี้ซะแล้วค่อยกลับมาทีหลังบุรุษที่แท้จริงเสือเย่กล่าวแนะนำซึ่งคำกล่าวนี้ได้รับการยอมรับจากบุรุษที่แท้จริงหลายคนพวกเขาต้องการให้เย่เทียนถอนตัวจากโลกโบราณชวนสู่ไปซะแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนกลับตอบกลับว่าถ้าหากข้าละทิ้งประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าและต้องกลับมาอีกครั้งพวกเราจะเหลือโอกาสอะไรอีกบ้างและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อวิหารแห่งความมืดได้ครอบครองประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าและประเทศที่แท้จริงอีกหลายๆแห่งพวกมันก็คงจะสามารถเพิ่มความแข็งได้อย่างรวดเร็วแล้วเราจะสามารถแข่งขันกับพวกมันได้อย่างไรและถ้าหากไม่มีโลกโบราณชนซูแม้ว่าข้าต้องการที่จะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วข้าก็คงจะไม่สามารถทำได้อย่าลืมล่ะนิกายคิดตันอวกาศนั้นเป็นเพียงกองกำลังสวรรค์ขั้นที่ห้าซึ่งพวกเรานั้นมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วซึ่งพวกเราจะสามารถต่อสู้กับนิกายคิดตันอวกาศได้อย่างแท้จริงในอนาคตถ้าหากพวกเจ้ากลัวแล้วพวกเจ้าจะสามารถต่อต้านมันได้อย่างไรทำได้เพียงจำจำนนอย่างนั้นเหรอบุรุษที่แท้จริงหลายคนที่ได้ฟังคำพูดนี้พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะกล่าวอะไรออกมาได้ใช่แล้วตอนนี้โลกโบราณชวนซูมันเกือบจะกลายเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเตาซานแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันก็มีโอกาสมากมายอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งมันสามารถทำให้บุรุษที่แท้จริงทุกคนมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วถ้าหากพวกเขาออกจากที่แห่งนี้มันก็เกรงว่าพวกเขาจะต้องใช้เวลาอย่างยาวนานในการปรับปรุงความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นการที่รากฐานของวิหารแห่งความมืดในโลกโบราณได้ถูกทำลายลงไปมันได้ทำให้บุรุษที่แท้จริงของวิหารแห่งความมืดนั้นแทบไม่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้และจำนวนของพวกเขาถึงกับลดลงอย่างรวดเร็วในการถูกไล่ล่าสังหารอย่างต่อเนื่องแต่ในทางกลับกันบุรุษที่แท้จริงของประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าก็สามารถถือกำเนิดขึ้นมาเป็นจำนวนมากซึ่งมันดูเหนือวิหารแห่งความมืดไปแล้วคุณจำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่าบุรุษที่แท้จริงในวิหารแห่งความมืดในอดีตนั้นมันมีมากกว่าวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าตั้งไม่รู้กี่เท่าแต่ในตอนนี้วิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่ากลับเป็นจำนวนของบุรุษที่แท้จริงที่เหนือกว่าวิหารแห่งความมืดไปแล้วถ้าหากวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าทำการหลบหนีในครั้งนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องยากมากที่จะสามารถกลับมาได้ ดังนั้นแผนการนี้จึงไม่สามารถที่จะทำได้ในเวลานี้เย่เทียนได้พูดขึ้นมาอีกครั้งเราจำเป็นจะต้องใช้แผนการแรกข้าจะไปที่นิกายคิดตันบาหกาเพื่อทำการท้าทายบุรุษที่แท้จริงชวนดินต่อหน้าสาธารณชนซึ่งพระเจ้าจะต้องแพร่กระจายข่าวนี้อย่างรวดเร็วและด้วยวิธีนี้ภายใต้คำสั่งทั่วไปของกระแสนิยมนิกายคิดตันบาการไม่มีทางที่จะรุมโจมตีข้าและนอกจากนี้บุรุษที่แท้จริงชวนดินนั้นเขายังเป็นบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสูงเขาไม่สามารถที่จะหลบหนีตัวตนของข้าได้และเขาจะต้องยอมรับการท้าทายของข้าอย่างแน่นอนและเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะทำการปิดกั้นสนามรบในทันทีและต่อสู้จนตัวตายกับบุรุษที่แท้จริงชวนดินตราบใดที่ข้าสามารถสังหารบุรุษที่แท้จริงชวนดินนิกายคิดตั้นภาการจะต้องสูญเสียความมั่นใจในการต่อสู้กับวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าของพวกเราอย่างแน่นอนนี่เป็นวิธีเดียวที่จะสามารถทำลายสงครามในครั้งนี้บุรุษที่แท้จริงคนอื่นไม่ได้ปฏิเสธเพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่สามารถทำลายสถานการณ์ในตอนนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเย่เทียนจะต้องชนะเพราะถ้าหากเย่เทียนพ่ายแพ้ประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าก็คงไม่สามารถที่จะต้านทานใดๆได้เอาละถ้าหากข้าพ่ายแพ้พวกท่านนั้นสามารถละทิ้งประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าได้ในทันทีความคิดนี้เป็นอย่างไรบ้างเย่เทียนกล่าวแนะนำบุรุษที่แท้จริงคนอื่นไม่สามารถที่จะมีความคิดเห็นอะไรได้ตกลงตามนั้นข้าเองก็เห็นด้วยกับแผนของปรมาจารย์สูงสุดมือวิธีบุรุษที่แท้จริงจำนวนมากภายในวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าเห็นด้วยกับแผนของเย่เทียนและการลงคะแนนก็เกือบจะเป็นเอกฉันท์หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะเสียเวลาอีกต่อไปเพราะกลัวว่านิกายคริสตัลบากาจะทำการโจมตีพวกเขาในทันทีและถ้าหากเป็นในกรณีนี้การจะท้าทายมันก็คงจะสายจนเกินไปและด้วยเหตุนี้บุรุษที่แท้จริงหลายคนจึงได้แพร่กระจายข่าวว่าเย่เทียนนั้นต้องการที่จะท้าทายบุรุษที่แท้จริงชวนดินและเย่เทียนก็ได้ฉีกช่องว่างมิติในทันทีเพื่อออกจากประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่ามุ่งหน้าไปยังวิหารโบราณซึ่งเป็นที่ตั้งของนิกายคริสตัลบากาบริเวณภูเขาของนิกายคริสตัลบากาเย่เทียนบุรุษที่แท้จริงเสเย่ที่เป็นผู้นำและบุรุษที่แท้จริงคนอื่นอีกมากมายได้ทำการส่งจดหมายท้าทายที่มีพลังของเกณฑ์ต้นกำเนิดเป็นตัวสัญญาบุรุษที่แท้จริงซวนรินเจ้านั้นเคยส่งคนมาลอบสังหารข้ามาก่อนและในวันนี้บุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีต้องการที่จะท้าทายเจ้าโดยไม่คำนึงถึงชีวิตและความตายถ้าหากเจ้ากลัวเจ้าก็จงหลบหนีออกไปซะนอกจากนี้มันจะหมายความว่าบุรุษที่แท้จริงซวนรินนั้นเกรงกลัวข้าซึ่งเจ้าจำเป็นจะต้องยอมรับเรื่องนี้เย่เทียนกล่าวมาอย่างดุเดือด และในเวลาเดียวกันบุรุษที่แท้จริงของกองกำลังมากมายก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณใกล้เคียงพวกเขานั้นเตรียมพร้อมสังเกตการณ์การต่อสู้และตื่นเต้นเป็นอย่างมากในหมู่ของพวกเขานั้นมีบุรุษที่แท้จริงมากมายที่อยู่ในกองกำลังสวรรค์ขั้นที่สามภายในนิกายคริสตัลวากาบุรุษที่แท้จริงชวนดินและคนอื่นโกรธเป็นอย่างมากและต้องการที่จะทำลายเย่ทีบุรุษที่แท้จริงชวนดินบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีอยู่ในที่แห่งนี้แลพวกเราออกไปฆ่าเขากันเถอะบุรุษที่แท้จริงมีคาคีแห่งวิหารแห่งความมืดกล่าวแนะนำในปัจจุบันบุรุษที่แท้จริงของวิหารแห่งความมืดและนิกายคริสตัลวากากำลังรวมตัวกันในที่แห่งนี้ตราบใดที่บุรุษที่แท้จริงชวนดินออกคำสั่งพวกเขาจะสามารถกำจัดเย่เทียนและคนอื่นได้ในทันทีในเวลานี้พวกเจ้าไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ไม่เช่นนั้นแล้วชื่อเสียงของนิกายคริสตัลวาการของพวกเราจะสูญเสียไปโดยปราโยชน์และถ้าหากมีกำลังใดก็ตามที่ใช้ประโยชน์จากปัญหาในครั้งนี้พวกเราจะสามารถทำอะไรได้บางทีพวกเราก็อาจจะถูกรุมโจมตีจากกำลังใดๆก็ได้ซึ่งสถานการณ์นั้นเลวร้ายไปอย่างมากบุรุษที่แท้จริงส่วนดินกล่าวมาพร้อมกับขมวดคิ้วแล้วพวกเราจะทำอย่างไรดีบุรุษที่แท้จริงมีคาคีกล่าวถามข้าแค่ต้องยอมรับการต่อสู้บุรุษที่แท้จริงส่วนดินกล่าวออกมาว่าบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีนั้นคาดว่าเขาคงจะอยู่ในระดับบุรุษที่แท้จริงระดับสูงที่อยู่ในระดับต้นแต่เขาก็คงจะไม่สามารถที่จะทำอะไรข้าได้บางทีบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีผู้นี้ก็คงจะไม่ต้องการที่จะสังหารข้าบางทีมันเป็นเพียงการถ่วงเวลาเท่านั้นเพื่อปล่อยให้ประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าได้หลบหนีออกไปแต่ไม่ว่ามันจะเป็นแผนอะไรก็ตามมันก็ไร้ประโยชน์ข้านั้นไม่ใช่บุรุษที่แท้จริงระดับธรรมดาและข้าก็ไม่ได้อ่อนแอในระดับบุรุษที่แท้จริงด้วยกันข้านั้นสามารถสังหารบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นบุรุษที่แท้จริงชวนดินก็ได้ตอบรับการท้าทายของเย่ทีมาต่อสู้กันตุ้มประตูของนิกายคริสตัลบาการได้ถูกเปิดออกและร่างของบุรุษที่แท้จริงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งออร่าแรงกดดันของพวกเขานั้นได้ปรากฏที่ผู้ชมในทันทีซึ่งมันได้ทำให้บุรุษที่แท้จริงของพมนุษย์ที่เข้ามาชมการต่อสู้ในครั้งนี้สัมผัสได้ถึงพลังที่แท้จริงของนิกายคริสตัลภากาและทันใดนั้นบุรุษที่แท้จริงของพมนุษย์หลายคนก็ถึงกับตัวสั่นโดยพวกเขากลัวว่าบุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลภาการจะโจมตีออกมาซึ่งถ้าหากมันเป็นแบบนั้นพวกเขาก็คงจะโดนสังหารในทันทีแต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลภาการกำลังเฝ้าดูการต่อสู้และแสดงให้เห็นถึงความแข็งของนิกายคริสตัลภากาเพื่อทำให้วิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าและกองกำลังอื่นๆหวาดกลัวแต่พวกเขานั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะโจมตีในทันทีหลังจากนั้นบุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลภากาก็ได้กระจายตัวกันออกและในตอนนี้ชายหนุ่มในชุดเกราะสีฟ้าก็ได้ก้าวออกมาจากห้องป่าคารวะบุรุษที่แท้จริงชนดินบุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลภาการกล่าวมาด้วยความเคารพ ดวงตาของเย่เทียนได้จับจ้องไปที่บุรุษที่แท้จริงชวนดินซึ่งเขาจ้องมองมันด้วยสายตาที่ระมัดระวังบุรุษที่แท้จริงชวนดินเองก็สังเกตเห็นเย่เทียนเช่นกันและเมื่อเห็นว่าขอบเขตการเพาะของเย่เทียนนั้นอยู่ในช่วงกลางในขอบเขตเต๋าอันยิ่งใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยและยิ่งทำการดูถูกภายในใจของเขายิ่งไปอีกระดับพลังในขอบเขตขั้นกลางในขอบเขตแห่งเตานั้นไม่ว่าเจ้าจะมีพลังต่อสู้ระดับบุรุษที่แท้จริงระดับสูงแต่เจ้าก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เป็นเวลานานและถ้าหากศัตรูมีความแข็งแกร่งมากกว่าเล็กน้อยมันก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารเย่เทียนได้นี่เป็นมุมมองของบุรุษที่แท้จริงส่วนดินที่มีต่อเย่เทียนแน่นอนว่าในฐานะบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสูงเขามีความสามารถในการดูถูกความแข็งแกร่งของผู้ใดก็ตามที่ยังไม่มีพลังถึงระดับของบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสูงบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีเจ้าต้องการที่จะท้าทายข้าอย่างนั้นหรือเจ้ากล้าหาญเป็นอย่างมากบุรุษที่แท้จริงส่วนดินจ้องมองไปที่เย่เทียนได้กล่าวมาอย่างไม่แยแสใช่แล้วเย่เทียนพยักหน้าตอบรับถ้าอย่างนั้นก็มาสู้กันเถอะบุรุษที่แท้จริงส่วนดินไม่ได้สนใจอีกต่อไปหลังจากการสังหารเย่เทียนแล้วมันจะแสดงให้เห็นถึงความคงกระพันของเขาหลังจากนั้นเขาจะเข้าสู่ประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งความป่าและบุรุษที่แท้จริงของประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งความป่าก็คงไม่มีความกล้าที่จะต่อต้านอย่างแน่นอนซึ่งด้วยวิธีนี้นิกายคริสตัลวาการกับพวกเขาก็จะรับความเสียหายที่ลดลงอย่างแน่นอนส่วนเรื่องที่เขาจะพ่ายแพ้นั้นเขาไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนเอาละมาเริ่มกันเลยเย่เทียนก้าวไปที่ด้านหน้าเพื่อเผชิญหน้ากับบุรุษที่แท้จริงชวนดินในความป่าก็ต่อสู้ใกล้เข้ามาแล้วและในขณะนั้นเองเย่เทียนก็ได้สังเวยสมบัติชิ้นหนึ่งมันคือคริสตัลโฮเมติไปคริสตัลโฮเมติได้กลายเป็นกำแพงเพื่อปิดกั้นบริเวณนี้ซึ่งมันได้ครอบคลุมเย่เทียนและบุรุษที่แท้จริงส่วนดินเอาไว้คริสตัลโฮเมติอย่างนั้นเลยบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีกับมีสมบัติเช่นนี้แต่อย่างไรก็ตามสมบัติชิ้นนี้ทำได้แค่เพียงปิดกั้นของป่าได้เท่านั้นแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำลายได้มีเพียงบุรุษที่แท้จริงที่โยงคอพันหรือบุรุษที่เต๋าสวรรค์ขั้นที่สองเท่านั้นที่สามารถทำลายมันได้ซึ่งมูลค่าของมันนั้นไม่ต่ำเลยแต่เขากลับใช้มันในเหตุการณ์ครั้งนี้หรือว่าเขาจะต่อสู้เป็นตาบุรุษที่แท้จริงชวนดินกล่าวมาด้วยรอยยิ้มใช่แล้วพวกเรานั้นจะมีชีวิตรอดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเย่เทียนกล่าวมาอย่างเย็นชาคริสตัลโฮมิตินี้เขาได้มาจากนายพลที่อยู่ในอาณาจักรขนาดเล็กของราชาบาจูและเขาก็ได้ใช้จ่ายจำนวนมากสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้และถ้าหากเขาไม่มีคริสตัลโฮมิติแม้เขาจะทำการทำร้ายบุรุษที่แท้จริงชวนดินอย่างรุนแรงมันก็อาจจะมีผู้คนในนิกายคริสตัลวาการเข้ามาแทรกแซงเขาอย่างแน่นอนซึ่งในเวลานั้นเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะสังหารบุรุษที่แท้จริงชวนดินได้แต่เขาก็ยังคงสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ดังนั้นเขาจึงได้ทำการแลกเปลี่ยนคริสตัลโฮมิติมาเพื่อทำการปิดกั้นความเปล่าในบริเวณนี้และด้วยวิธีนี้บุรุษที่แท้จริงชวนดินก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้ ซึ่งเขาจะทำได้เพียงต่อสู้จนตายเท่านั้นถ้าหากจะพูดกันตามตรงเย่เทียนนั้นก็ไม่ได้มีความมั่นใจมากนักในการต่อสู้ครั้งนี้เพราะเขาก็ไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับบุรุษแท้จริงชวนดินหากบุรุษที่แท้จริงชวนดินเป็นเพียงบุรุษที่แท้จริงระดับสูงเขาก็คงจะสามารถสังหารเขาได้อย่างง่ายดายในเวลานี้การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในตอนเริ่มต้นนั้นเย่เทียนได้เปิดใช้ร่างกายต้องห้ามแห่งความมืดขึ้นมาและทันทีที่ร่างกายต้องห้ามความมืดปรากฏขึ้นผู้ชมก็ถึงกับตกตะลึงและแม้แต่บุรุษที่แท้จริงชวนดินเองก็ยังต้องตกตะลึงอะไรกันเจ้าสามารถควบแน่นร่างกายต้องห้ามขึ้นมาได้อย่างนั้นหรือมันเป็นไปได้ยังไงกันบุรุษที่แท้จริงชวนดินไม่อยากจะเชื่อเลยการจะมีร่างกายต้องห้ามนั้นเพราะเขาจะต้องเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามในความมืดในระดับบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นเดรัจฉานที่แท้จริงเท่านั้นเพื่อที่จะสามารถควบแน่นร่างกายต้องห้ามในระดับบุรุษที่แท้จริงได้ซึ่งมันยากขนาดนี้และหากคุณต้องพึ่งพาตัวเองมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถควบคุมพลังงานต้องห้ามในความมืดเพราะแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังงานต้องห้ามในความมืดได้ซึ่งความหวังในการกลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋าระดับสูงสุดก็คือการครอบครองพลังงานต้องห้ามในความมืดและด้วยเหตุนี้บุรุษที่แท้จริงที่เชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามในความมืดจึงมีความหวังที่จะสามารถกลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋าระดับสูงสุดได้ในอนาคตไม่เช่นนั้นมีเพียงจะต้องพึ่งพาวัสดุแปลกๆที่สามารถทำลายระดับได้เท่านั้นพวกเขาจึงจะมีความหวังในการเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามในความมืดในระดับบุรุษลัทธิเต๋าแต่สมบัติที่สามารถทำลายขอบเขตเพื่อที่จะเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามในความมืดนั้นหายากเพียงใดและถ้าหากมันปรากฏขึ้นบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นที่เจ็ดเหล่านั้นก็คงจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงมันจนตายไปข้างหนึ่งแม้แต่ภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์มันก็ไม่เพียงแต่กอรังในตำนานที่ถูกก่อตั้งโดยกอรังสวรรค์คณิกาและบุรุษแห่งอาณาจักรเท่านั้นที่มีความสามารถที่จะฝึกฝนบุรุษที่แท้จริงที่มีความเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามในความมืดก่อนหน้านี้บุรุษที่แท้จริงชวนดินคิดว่าร่างกายที่แข็งสุดของเย่เทียนนั้นน่าจะเป็นร่างกายที่น่ากลัวเป็นอย่างมากแต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่ามันจะเป็นร่างกายต้องห้ามแห่งความมืดให้ตายเถอะเขานั้นเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดและยังสามารถก่อร่างกายต้องห้ามขึ้นมาได้เขาจำเป็นจะต้องถูกสังหารในตอนนี้ไม่เช่นนั้นนิกายคริสตัลฮาการของพวกเราที่ทำให้เขาคุ้นคือพวกเราจะต้องพบเจอกับหายนะในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้บุรุษที่แท้จริงชวนดินคิดกับตัวเองเขาโชคดีมากที่ยอมรับการต่อสู้ในครั้งนี้แถมเย่เทียนยังใช้คริสตัลโฮมตีเพื่อทำการปิดกั้นบริเวณแห่งนี้ไม่เช่นนั้นเมื่อเย่เทียนสามารถหลบหนีออกไปได้นิกายคริสตัลวาการของพวกเขาก็คงจะไม่สามารถอยู่เป็นสุขได้เป็นเวลาหลายหมื่นปีข้าจะต้องฆ่าเขาทุกวิธีทางบุรุษที่แท้จริงชวนดินคิดกับตัวเองในโลกภายนอกบุรุษที่แท้จริงจำนวนไม่ถ้วนที่ดูการต่อสู้อยู่ก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อเห็นร่างกายต้องห้ามของเย่เทียนข้านั้นไม่เคยพบอัจฉริยะที่มีร่างกายต้องห้ามเลยด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ควรจะต่อสู้เป็นตายกับบุรุษที่แท้จริงชวนดิน เพราะท้ายที่สุดแล้วบุรุษที่แท้จริงชวนดินนั้นก็เป็นถึงบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสุดแต่บุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิถีนั้นเพิ่งจะยกระดับกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงดังนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะแข็งแกร่งได้ขนาดนั้นหากเขาทำการซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่งแล้วกลับมาในตอนที่เขากลายเป็นบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสุดหรือในตอนที่เขากลายเป็นบุรุษที่แท้จริงที่ยงหัวพันแรงเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวบุรุษที่แท้จริงชวนดินอีกต่อไปเจ้าโง่พวกเขาจะทนได้ยังไงกันว่ากันว่านิกายคิดตันประการนั้นกำลังจะจัดการกับประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าและบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิธีก็กังวลไปอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงได้ลงมือทำเช่นนี้ ถ้าหากข้าเป็นบุรุษที่แท้จริงแห่งกฎวิธีข้าคงจะไม่สนใจประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าแล้วข้าจะหลบหนีออกไปซ่อนตัวและหลังจากนั้นก็บ่มเพาะสักหลายร้อยล้านปีมันก็คงจะไม่ใช่ยากที่จะสามารถทำลายนิกายคิดตันวาการได้บุรุษที่แท้จริงเสยเย่ที่เห็นว่าเย่เทียนนั้นเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามในความมืดเขาก็รู้สึกเสียใจไปอย่างมากถ้าหากเขารู้ว่าเย่เทียนนั้นครอบครองร่างกายต้องห้ามในความมืดและมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้เขาก็คงจะชักชวนเย่เทียนให้หลบหนีออกไปแล้วถ้าหากเย่เทียนตกตาวิหารสวรรค์แห่งความเปล่าก็คงจะสูญเสียคนที่มีความหวังหรือแม้แต่อัจฉริยะที่ถูกคาดหวังให้เป็นบุรุษที่เต่าที่แข็งสูงร่างกายต้องห้ามของเจ้านั้นเป็นเพียงขอบเขตเริ่มต้นเท่านั้นหากเจ้ามีร่างกายต้องห้ามในระดับชั้นย่อข้าคงไม่สามารถที่จะทำลายเจ้าได้แต่ในตอนนี้ข้านั้นจะสามารถที่จะทำลายล้างเจ้าได้เช่นกันบุรุษที่แท้จริงชวนดินคำรามออกมาที่ครับแห่งเต่าไฟแห่งชวนดินเปลวไฟสีขาวซีดได้ปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งเปลวไฟนี้ดูธรรมดาไปอย่างมากแต่อุณหภูมิที่มันปลดปล่อยออกมานั้นน่าสะพรึงกลัวและมันก็เป็นพลังของกฎเกณฑ์ในเวลานี้ความว่างเปล่าเริ่มมอดไหม้และมันเป็นเรื่องยากสำหรับบุรุษแท้จริงระดับสูงคนใดก็ตามที่จะสามารถต้านทานไฟชวนดินได้แม้ว่าบุรุษแท้จริงชวนดินจะไม่มีพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่าแต่เขาก็ได้ฝึกฝนมานานไปอย่างมากและอาจกล่าวได้ว่าเขานั้นคือบุรุษที่แท้จริงที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณเหตุผลที่เขาจะไม่ยกระดับกลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋านั่นก็เพราะเขาต้องการที่จะยกระดับกลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋าด้วยหลักฐานที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่เขาจะมีความหวังที่จะสามารถยกระดับกลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋าระดับสูงได้ในอนาคตและเป็นเพราะความพยายามอย่างหนักและโอกาสนำไปทู่เขาจึงสามารถฝึกฝนที่รับแห่งเตาไฟแห่งชวนดินจนถึงขอบเขตความสำเร็จขั้นสูงได้ทันทีที่ไฟแห่งชวนดินปรากฏขึ้นมามันก็ทำให้บุรุษที่แท้จริงหลายคนรู้สึกประหลาดใจได้เกิดความอิจฉา เพราะท้ายที่สุดแล้วบุรุษที่แท้จริงระดับสูงส่วนใหญ่นั้นสามารถที่จะฝึกฝนให้รับแห่งเต๋าได้ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นและเมื่อต้องเผชิญหน้ากับไฟชวนดินของบุรุษที่แท้จริงชวนดินเย่เทียนก็ไม่ได้ดูถูกคู่ต่อสู้ เขาจึงได้เปิดใช้ที่รับแห่งเต่าร่างกายที่แท้จริงก็ระดับไฟแห่งชวนดินที่ได้โจมตีไปยังร่างกายของเย่เทียนได้ถูกขวางกั้นโดยร่างกายที่แท้จริงก็ระดับซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อยที่นี่ครับแห่งเต๋าระดับสูงสุดมันเป็นไปได้ยังไงกันบุรุษที่แท้จริงชวนดินตกรึงในระดับของบุรุษที่แท้จริงความสามารถในการบ่มเพาะที่รับแห่งเตาจนไปถึงระดับความสำเร็จขั้นสูงนั้นก็นับว่าน่าทึ่งเป็นอย่างมากแล้วแต่การฝึกฝนให้จนถึงระดับสูงสุดนั้นมันถือว่าเป็นระดับที่ท้าทายสวรรค์หากสามารถฝึกฝนให้รับแห่งเตาจนถึงระดับสูงสุดได้มันมีความไปได้เพียงเดียวเท่านั้นเจ้ามีพรสวรรค์ต้องกำเนิดระดับเต๋าจริงๆบุรุษที่แท้จริงชวนดินกล่าวมาอย่างอิจฉาถ้าหากเขามีพรสวรรค์ต้องกำเนิดระดับเต๋าตอนนี้เขาก็คงจะมีความหวังที่จะเข้าสู่ตำแหน่งของบุรุษที่แท้จริงที่ยงคงพันไปแล้วซึ่งไม่มีทางที่เขาจะอยู่ในตำแหน่งของบุรุษที่แท้จริงที่แข็งสุดอีกต่อไปแต่เย่เทียนนั้นขี้เกียจเกินไปที่ตอบสนองต่อบุรุษที่แท้จริงชวนดินเขาจึงได้ยกมือขึ้นได้เปิดใช้งานที่รับแห่งเต๋าอีกหนึ่งอันการแยกมิติความว่างเปล่าได้ถูกทำลายลงในทันทีและร่างของบุรุษที่แท้จริงชวนดินก็ถึงกับถอยหลังกลับไปถึงแม้ว่าเขาจะรับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยจากที่รับการแยกมิติแต่เขาก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างไรมันเป็นที่รับแห่งเต๋าที่ไปถึงระดับขีดจำกัดอีกเช่นกันแถมมันยังเป็นพลังงานประเภทมิติอีกด้วยเจ้ามีพรสวรรค์ต้องกำเนิดแห่งเต๋ามากกว่าหนึ่งอย่างได้อย่างไรเจ้าได้โอกาสอะไรมากันแน่บุรุษที่แท้จริงชวนดินอิจฉามากจนจะกลายเป็นว่าไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงบุรุษที่แท้จริงชวนดินเลยเพราะแม้แต่บุรุษที่แท้จริงคนอื่นก็รู้สึกอิจฉาอย่างมากเช่นกันพวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดเช่นนี้มาก่อนและมันไม่ควรมีอยู่ในโลกใบนี้ที่รับแห่งเต๋าระดับต้นเหล่านี้ไม่สามารถที่สังหารบุรุษที่แท้จริงชวนดินได้เย่เทียนแอบถอนหายใจเล็กๆออกมาร่างกายที่แท้จริงก็ดับและที่รับแห่งเต๋ากายมิตินั้นเป็นเพียงการทดสอบพลังเท่านั้นเขาต้องการทดสอบความแกร่งของบุรุษที่แท้จริงชวนลินหลังจากที่ทำการพิสูจน์แล้วเขาก็รู้แล้วว่าบุรุษที่แท้จริงชวนดินนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่ที่รับแห่งเต๋าระดับต้นของเขานั้นไม่สามารถที่จะทำร้ายบุรุษที่แท้จริงชวนดินได้อย่างจริงจังและถ้าหากเป็นเช่นนี้แม้ว่าเขาจะต่อสู้เป็นหนึ่งหมื่นปีเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะสังหารบุรุษที่แท้จริงชวนดินได้เราจำเป็นต้องใช้ที่รับพันเตาการมาทำแห่งความยิ่งใหญ่ที่รับแห่งเตาการมาทำอันยิ่งใหญ่นี้มาจากภูเขาตนฮมินและเขาก็สามารถที่จะฝึกฝนมันจนถึงระดับต้นได้เมื่อไม่นานมานี้และเขายังได้ซื้อสมบัติที่คล้ายคลึงกับพระจามยสวรรค์และในสุดเขาก็สามารถฝึกฝนร่างกายนามธรรมแห่งความยิ่งใหญ่ให้อยู่ในขอบเขตขั้นกลางได้สำเร็จซึ่งขอบเขตนี้ถือว่าเป็นขีดจำกัดของมันแล้วแต่ร่างกายนามธรรมอันยิ่งใหญ่ในขอบเขตขั้นกลางนั้นก็เหนือกว่าที่รับแห่งเต๋าระดับขีดจำกัดธรรมดาดังนั้นเขาจึงมีความมั่นใจในการต่อสู้กับบุรุษที่แท้จริงชวนรินเราจำเป็นต้องใช้ร่างกายนามธรรมอันยิ่งใหญ่เพื่อชนะการต่อสู้ในครั้งนี้เอาละครับจบไปนะครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผม เอาไว้มาดูกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับวิเทียจะสามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับผมเอาละครับได้พลาดกันใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับของครับ